แล้วพี่เต้มซีโบซีเบอะไรมา ฮะ พี่เต้มออกมาแล้วครับแต้มดำซิ่งครับซีโบซีเบอะไร ฮะ <laughs> เราไม่แอบจ่องอ่าส่องทีมงานเขาหรือเปล่า ครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดำซิ่งครับ ชมกันอีกคลิปครับผม นู่นมาขาวหันหัวออกมาแล้ว พี่แต้มเดินมาแล้วไอ้ซีโบซีเบอะไร พี่แต้มรู้ไหมว่าเป็นรถผมอ่ะฮะ ผมมาจอบดูเจ้าตั้งนานแล้วดิ <laughs> กำ เดินออกมาแล้วเดินเดินเดินออกมาแล้วเดินเดินเดินยิ้มมาเดินยิ้มมา <laughs> เดินยิ้มโอ้เดินเซโอ้ลื่นลื่นลื่น <laughs> ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เลยไม่ไม่ ไม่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  ไม่ไม่
เข้าได้
ไม่ ไม่
ไอ้นนท์ยังเข้าไปเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่ ไปไหนนี่ เอาวิ่งดินบ่
วิ่งได้เลยพี่
วิ่งได้ไหม ใช่ไหม แต้มบอกเอาเอารถครับ บอกว่าวิ่งดิน น่าจะวิ่งได้นะดูทรงครับ บอกว่าให้ผมเอารถกระบะเข้าไปผมไม่กล้าหรอก พี่ดูสภาพทางเข้าเหอะ น้ำเต็มปานนั้น ผมเข้าไปผมก็ตายสิ เขาก็น่าจะวิ่งงานแล้วครับนุ่นยืดเส้นยืดสายแล้วตั้งลงตั้งลำแล้วครับ น่าจะไม่กลัวฝนแล้ว อ้าวดูทางเข้าจะลื่นไม่ลื่น <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป ไป เอาลื่นไม่ลื่นเอา ได้ไม่ได้เอา พูดได้อยู่ดิ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ วิ่งได้วิ่งได้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในครับ อู้ นี่ก็จอดรอครับ รอแมคโครแต่งทางลงสระครับผม หลังจากฝนตกมาได้พักหนึ่งครับ รถเสียแต้มครับมีรถวิ่งด้วยหกคันครับนี่ มีแต่รถสวยๆครับ นี่รถบาวนนท์ กลับมาวิ่งโซนอำเภอบ้านกรวด แล้ว โอ้ล็อกกี้เยอะครับ โอ้ทีมงานล็อกกี้ตัวนี้ไหม ล็อกกี้มีกี่คันนะสามสี่คัน ผู้บ่าวนนท์ครับ โอ้คือกลับมาวิ่งอยู่นี่ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหาภาษามาหรือเปล่าวะ ฮะ พาสาวมาหรือเปล่าวะ ให้พาสาวมาตัวนี้ไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยพาผู้สาวมาหรือมา แก้ว โอ้แมคโครก็กำลังทำทางลงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหัวคือโยกวะ เฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ย นี่ แอบสาวไว้ในรถลุงมา เฮ้ย เฮ้ยหัวโยกอ่ะ เฮ้ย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 โยกแรงด้วย เฮ้ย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 ทำอะไรวะ ทำวัยรุ่น เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเศร้าแล้วหยุดละหยุดละหยุดละ เม พาผู้สาวมาตัวนี้ไหม แอบผู้สาวอยู่ในรถหรือเปล่าหรือเปล่า โอ้ หัวหยุดโยกแล้ว แอบผู้สาวไว้ในรถหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ล็อกวะ
เออ เอานึกว่าแอบผู้สาวไว้อยู่ในรถหัวโยกอยู่ น้องนนท์ครับกลับมาวิ่งอยู่นี่แล้ว เนื่องจากเฮ้ยเฮ้ยนั่นปิดประตูปุ๊บโยกปั๊บเลยไหม เอ๊ะมันโยกไปทางรถแล้ว <laughs> โยกไปทางรถแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ได้ผู้สาวมาขับรถตัวนี้ไหม โอ้ ให้ตายสิโดบิน อู้ นี่ก็กำลังทำทางครับ ทำทางลงนะ อู้ จะวิ่งได้ไหมนี่ ฮะ โอ้งานนี้สนุกแน่นอน นี่ก็เป็นรถอ่าผู้ใหญ่เสาครับ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับ นิคมทีม ล็อกกี้สามคัน เอ็น พี อาร์ หนึ่งคันครับแล้วก็รถเสียแต้มเฮ้ย ล็อกกี้มีอยู่สี่คันครับให้ได้สิ ทางขึ้นนี่เป็นดินทรายครับ จะได้ไหมนี่ นี่ก็กำลังปูทำทางครับ นี่แหละหน้าฝนก็ค่อนข้างจะทรมานครับ โอ้มีชั้นลูกรังด้วยครับทุกคน นี่ก็ปูทำทางก่อนครับ โหนี่ฝนก็จะเริ่มจะมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วครับ หน้าฝน ไม่รู้ว่าจะวิ่งขึ้นได้หรือเปล่านะครับรอชมครับ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ